สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ น้องใหม่กำลังจะเดินทางไปรับรางวัล MUTELU THAILAND Awards ปี 2025 ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะน้องใหม่ก็ตั้งใจที่จะสวมชุดที่จะบ่งบอกความเป็นตัวตนของน้องใหม่มากที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือคุณใหม่กังหันนำโชคนะคะ ผู้ก่อตั้งบริษัท tanyaratgems นะคะ และปัจจุบันยังเป็นที่ปรึกษากับนักธุรกิจมากมายซินแสหมุยไกวฟ้านะคะ วันนี้น้องใหม่นะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณลูกค้านะคะกัลยาณมิตรแล้วก็ CEO Partner ทุกท่านเลยนะคะ ที่สนับสนุนน้องใหม่ตลอดมา จึงทำให้น้องใหม่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติรางวัลนี้ค่ะ วันนี้น้องใหม่ก็ต้องขอกราบขอบคุณคุณลูกค้าอีกครั้งและขอให้ทุกท่านติดตามนะคะ บรรยากาศในงานรับรางวัลวันนี้นะคะ และขอให้ทุกท่านติดตาม tanyaratgems ของเรานะคะ ตอนนี้ขยายธุรกิจเป็นธัญรัตน์ Jewelry and Gold Factory ด้วยนะคะ ท่านใดต้องการร่วมเป็น partner กับเรานะคะ ติดต่อน้องใหม่มาได้เลยนะคะ ขอให้เราเติบโตไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ